สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศถนน พระราม2นะครับ เป็นฝั่งขาเข้าเหมือนเดิมนะครับ ผมวิ่งงานวันนี้ ผมเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากกันนะครับกับการก่อสร้าง พอดีว่าจะเข้าไปส่งสินค้านะครับ ด้านในก็เลยผ่านเส้นนี้นะครับ พระราม2ขาเข้านะครับ แถว บางขุนเทียนนะครับ บางขุนเทียนไปจอมทองบางมดนะครับ ที่จริงก็เพิ่งจะ รีวิวไปเมื่อวันสองวันนี้เองนะครับ วันนี้ก็ เอามาให้ดูอีกนะครับ กับบรรยากาศ การก่อสร้างนะครับ ทางยกระดับ ทางด่วนนะครับ ถนนพระราม2ก็มีความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ การก่อสร้าง ก็ถือว่าทำได้เร็วนะครับนี่ ตรงนี้คือ หน้าสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะครับ แล้วก็มาที่เซ็นทรัลนะครับ หน้าห้างเซ็นทรัลพระราม2วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 25 มีนาคมนะครับ ปี 65 นะ นี่ครับ การก่อสร้างของเขานะครับ ขึ้นเสามาได้เร็วนะครับ แถวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านขึ้นลงนะครับ ด่าน ท่าข้ามนะครับ ตรงนี้ เป็นจุดขึ้นลงนะครับเซ็นทรัลพระราม2หรือว่าท่าข้ามนะ เป็นจุดใหญ่จุดหนึ่งนะครับ ใครที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ หรือว่าขึ้นไปด้านในนะครับ จะเข้าไป สะพานพระราม9นะครับ หรือว่าจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ไปสมุทรสาครนะครับ ก็เป็นจุดขึ้นลง ท้องฟ้าสดใสนะครับแต่ก็มีเมฆเยอะนะครับวันนี้ เมฆ เป็นเมฆ สี ดำเลยนะครับเหมือนกับเป็นเมฆฝนนะ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับวันนี้ <laughs> ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนไกลนะครับผมก็ช่วงนี้ก็เร่งทำงานนะครับ ลูกค้าก็เร่งมานะครับนี่โหย แท่นเหล็กขนาดใหญ่นะครับเขาเตรียมจะยกขึ้นนะ ยกขึ้นไปข้างบนไป เป็นตัวขับเคลื่อน คานทางวิ่งนะครับ เรียกว่าเป็นเครนยักษ์เลย แถวบางมดนะครับตรงนี้ก็ สุดเขตบางขุนเทียนนะครับเข้าสู่เขตจอมทอง ดูจากการ ก่อสร้างนะครับน่าจะมีสัก3บริษัทนะ ที่ก่อสร้าง3สัญญานะครับฝั่งทางนี้ เป็นของการทางพิเศษ แห่งประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ของกรมทางหลวงนะ วันนี้ก็ถ่ายย้อนแสงนะครับ เวลาตอนนี้ก็9 นาฬิกา 9 โมงเช้านะครับ ตรงนี้เขาก็ ทำได้ เร็วเหมือนกันนะครับตรงนี้ ถือว่าการก่อสร้างนี่เข้ามาทีหลังนะของ ฝั่งแสมดำนะครับฝั่งแสมดำนี่เข้ามาก่อนนะครับ ทางมหาชัย ทางนี้นี่ถือว่าเข้ามาทำทีหลังนะแต่ว่า ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับวันนี้ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ถือว่าเร็วมากเลยเวลานี่ ผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ เดือนมีนานะครับเดือน3ก็กำลังจะผ่านไปอีกแล้วนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่มันแป๊บเดียวจริงๆนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับจากบางขุนเทียน ท่าข้ามมาบางมดนะครับเขตจอมทอง นี่นะครับ อัปเดตให้ดูกันนะครับ2 วันที3 วันทีนะครับ บรรยากาศ การจราจรนะครับรถก็เยอะนะครับวันนี้ นี่ พยากรณ์อากาศก็บอกว่าจะมีฝนตกนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ อากาศก็ร้อนนะ อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวช่วงสงกรานต์นี้เขาก็จะหยุดก่อสร้างกันนะครับเพื่อ จะได้ไม่กีดขวางการจราจรนะครับรถจะได้ไม่ติด ก็มาถึงตีนทางด่วนดาวคะนองนะครับคลิปนี้ผมจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อเอานะครับ ไม่ยอมไปถ่ายที่ไหนนะครับถ่ายอยู่ในที่เดิมนี่แหละ <laughs> นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ